ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้าน ปัวนะครับหมู่แปดตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา พร้อมทั้งพี่น้องทั้งหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ที่เราแพร่กระจายทั่วทั่วประเทศนะครับ วันนี้สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ นะครับได้ นำทีมโดยท่านนายก นาวาเอกพิเศษวิโรจน์ พิศเพ็ง นะครับนายกสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ ได้นำทีมเข้ามาพบปะพี่น้องชาวบ้านปัว แห่งนี้นะครับ ผมก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำท่านนายกวิโรจน์แล้วก็ให้ท่าน ได้กล่าวเกริ่นนำว่ามูลเหตุที่มาที่นี่วัตถุประสงค์อะไรครับขอเชิญครับท่านนายกวิโรจน์ครับ
ครับ ขอกราบนมัสการท่านเจ้าคณะตำบลที่เคารพอย่างสูงและก็ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุกท่านนะครับ ที่สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ ได้มาในวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าท่านเจ้าคณะตำบลคือพระอาจารย์มหานองสิงห์ของ ได้ โทรศัพท์ไปหาผมแล้วก็ขอ ให้ช่วย ด้านกฎหมายเนื่องจากว่ามีพระสงฆ์ ซึ่งอยู่ใต้ ความปกครองของท่าน มีบุคคลฟ้องร้อง ฟ้องท่าน ซึ่งมีคดีความเกิดขึ้นขึ้นมากับผมและคณะซึ่งมีคุณนิรันดรชัยศรี ซึ่งเป็นเลขาธิการ สมาคมบัณฑิตทางกฎหมายก็เลยมาช่วยท่าน เพื่อดำเนินการทางคดีนี้นะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญเลขาชี้แจงต่อไปครับ
ครับพี่น้องประชาชนชาวพุทธทั่วประเทศนะครับวันนี้ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ของสมาคม สมาคมมีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายคณะสงฆ์และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง นะครับสมาคมนี้ประกอบด้วย นักกฎหมายที่เป็นทั้งนิติกรเป็นทั้งทนายความนะครับเป็นอดีตผู้พิพากษาซึ่งเป็นศิษย์วัดเป็นมหาปริญญานะครับแล้วก็จบ สาขาด้านพุทธศาสนานะครับเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง นะครับก็ วัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือในด้านกฎหมายช่วยเหลือในที่นี้หมายถึงช่วยเหลือแนะนำนะครับให้คำปรึกษา ชี้ช่องให้ นะครับทั้งด้านความรู้ แล้วก็ให้คำปรึกษาในด้าน ถ้าหากเกิดกรณีข้อสงสัยทางกฎหมายนะครับพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศทราบวัตถุประสงค์นี้ก็ขอใช้บริการได้ครับติดต่อทางสมาคมทางเพจสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์นะครับซึ่งออกเผยแพร่ทุกสัปดาห์ทุกวันนะครับโดยเฉพาะกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์มุ่งที่จะเผยแพร่ความรู้ดังกล่าวเนี่ยแก่พระสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกานะครับ ของชาวพุทธเรานะครับเนื่องจากว่า สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์มันซับซ้อนประเทศชาติยิ่งพัฒนามากความซับซ้อนทางกฎหมายความขัดแย้งก็ยิ่งมากขึ้นและลามไปถึงวัดวาอารามต่างๆนะครับโดยประเด็นนี้เนี่ยที่มาในวันนี้นะครับนายกให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญยิ่งแล้วก็มาด้วยตนเอง เนื่องจากว่า เห็นว่า พระคุณเจ้าที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย เป็นผู้ที่ตั้งใจในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็พัฒนาบูรณวัดแล้วก็เป็นถือว่าเป็นพระสังฆาธิการเพราะเป็นรักษาการเจ้าวาดนะครับถือว่าเป็นพระสังฆาธิการตามกฎหมายนะครับเรามีฝ่ายส่งเสริมบทบาทพระสังฆาธิการอยู่ในสมาคมด้วยนะครับในคณะกรรมการ แล้วก็เรื่องนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องคดีเล็กเล็กน้อยแต่ว่า เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่า โลกมันพัฒนามาปัจจุบันเนี่ยคนใช้กฎหมายมากเหลือเกินเกินจนไม่เคารพธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่มีมาแต่โบราณของสังคมไทยนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดกรณีเช่นนี้เนี่ย ถ้าถือตาม ตามหลักประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคมไทยเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจะไม่แจ้งความหรอกผมก็จะเข้าไปกราบ ผู้ปกครองของท่านใครครับเจ้าคณะตำบลซึ่งเป็นผู้ปกครองของเจ้าวาดว่าท่านได้ล่วงละเมิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับขอฝากให้พระเดชพระคุณได้ กล่าวตักเตือนสัตธิวิหาริกอันเตวาสิกหรือพระใต้ปกครองตามพระธรรมวินัยนะตามกฎหมายตามกฎหมายด้วยท่านมีหน้าที่ตามกฎหมายด้วยนะครับการจะตั้งเจ้าวาดการจะย้ายเจ้าวาดการจะเปลี่ยนแปลงการจะอะไรเนี่ย มันจะข้ามเจ้าคณะปกครองไม่ได้เพราะว่าท่านก็ใช้อำนาจตามกฎหมายคณะสงฆ์ซึ่งมีศักดิ์สิทธิ์เท่ากับกฎหมายอื่นทั่วไปนะครับ เนี่ยเราจึงถือว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญ เป็นประเด็นสำคัญที่กระทบ แก่พระพุทธศาสนาพระสงฆ์องค์พระเจ้าและวัดวาศาสนานะครับซึ่งเป็นหน่วยปกครองชั้นล่างสุดเป็นพื้นฐานเป็นรากแก้วของ พระพุทธศาสนาเถรวาทในประเทศไทยด้วยวันนี้จึงกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับท่าน เจ้าคณะตำบลนะท่านพระมหานองนะครับฉายาท่านอานันโทนะครับเป็นเจ้าคณะตำบล สบบงแห่งนี้ ได้แจ้งข่าวให้สมาคมทราบแล้วเราก็ได้ออกมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเรานะครับวันนี้ก็ได้ไปที่โรงพัก ตามนัดหมายนี่เป็นครั้งที่สองสำหรับผมครั้งแรกนั้นเรามาดู ข้อเท็จจริงเบื้องต้น ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะยุติได้น่าจะไกล่เกลี่ยอะไรกันได้หรือจะยุติน่าจะ ยุติคดีโดยอำนาจพนักงานสอบสวนหรือโดยการทำความเห็นสั่งไม่ฟ้อง นะเราก็มองดูแล้วว่าเบื้องต้น มันไม่น่าจะเข้าองค์ประกอบของความผิดตามตามตามที่แจ้งครับตามที่มีการแจ้งความ แต่ว่าพอหลังจากนั้นไปก็ไม่จบนะครับไปไกล่เกลี่ยกันแล้วนะครับฝ่ายผู้อ้างว่าเป็นผู้เสียหายผู้กล่าวหาก็ไม่ยอมไม่ยอมก็ จนกระทั่งเจ้าพนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ต้องหาคือพระนะครับคือท่านรักษาการเจ้าวาด ได้ไปแจ้งข้อกล่าวหาและไปพิมพ์มือ ผมเคยเตือนไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าการเอาพระสงฆ์ของพระเจ้ามาพิมพ์มือมาแจ้งข้อกล่าวหานี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องใหญ่ นะครับมันเป็นเรื่องไม่เคารพธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตชาวบ้านดั้งเดิมนะครับก็ไม่ว่ากันว่าใช้สิทธิตามกฎหมาย กฎหมายต้องเสมอหน้ากฎหมายต้อง ยึดถือกฎหมายในสังคม เราก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเราก็จะสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายก็ได้แนะนำท่านไปอย่างนั้นท่านก็ประสงค์ที่จะสู้ถึงชั้นศาล เราก็ จะคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำเคียงข้างท่านนะครับคิดว่าคดีนี้เราไม่ไม่โทษใครไม่ตำหนิใครนะครับเข้าสู่กระบวนการตามสิทธินะครับเราก็อ้างพยานอย่างเต็มที่นะครับคาดว่าเมื่อถึงศาลแล้วก็คงจะได้ ได้ว่ากันรายละเอียดนะครับคงจะมีทนาย ตามมาอีกนะครับโดย ตามวัตถุประสงค์ของท่าน
อย่างนั้นไลน์ของ
นะครับของท่านผู้ต้องหานะครับไม่ใช่ตามวัตถุประสงค์ใครนะครับ
ที่บอกให้ไทย หลุมใน
ก็ขอแจ้งให้พี่น้อง
ส่งให้
ชาวบ้านปัว
เหลือ
ที่เป็นแกนหลักทั้งหลายในที่มาเนี่ยเป็นแกนหลักที่ ดูแลห่วงใย นะครับวัดวาศาสนามาพัฒนาเพื่อที่จะเตรียมงานที่จะเปิดเปิดเบิกเนตรพระพุทธรูปอะไรตรงพระวิหารทั้งพระอุโบสถเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าถึงเนี่ยผมก็ชื่นชมอยากร่วมทำบุญด้วยนะครับวันนี้คุณนายของท่านนายกก็มาด้วยนะครับท่านนาวาเอกพิเศษวิโรจน์พิษเพ็งเนี่ยเป็นอดีตศิษย์สำนักทับเคาะมงคลทับเคาะเดียวกันกับพระเดชพระคุณเจ้าคณะตำบลนะครับแล้วก็ท่านเองนี่ก็
เอาเบอร์ไปก็ใส่ในไลน์
ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย <laughs> แต่ด้วยบุญกุศลได้โยงใยกันมานะครับ ต่อไปก็ผมก็คงจะเป็นต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกาของวัดแห่งนี้อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ พี่น้องทั้งหลายก็โปรด ได้สบายใจแล้วก็ไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกันทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่ง มีอะไรก็พยายามเก็บพยานหลักฐานเอาตามข้อเท็จจริงไม่ได้ใส่ความใครนะครับขอให้เป็นไปอย่างนั้นแล้วก็คดีก็จะ ด้วย ประสบการณ์ที่เป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษมาสิบสามปีนะเป็นผอ.กองใน ดี เอส ไอ มาหลายกองคิดว่าคดีนี้จะจบลงด้วยความยุติธรรมนะครับด้วยความสงบ
พิมพ์ไลน์แหละ
ครับ
พิมพ์สอง
ก็ โอกาสนี้ก็
อ๋อใช่ไหม
ไม่ลืมที่จะกล่าวขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านไหนท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนครับท่านผู้ใหญ่บ้านก็เป็น <laughs> พยานสำคัญเลยผมถือว่าเป็นพยานสำคัญเลยสาระสำคัญท่านท่านผู้ใหญ่บ้านนั่งนิดหนึ่งครับท่านผู้ใหญ่เลยนะครับชื่อขอโทษ
พงศกรแก้วนันทครับ
อ่าท่านผู้ใหญ่พงศกรเป็นมาแล้ว ตั้งแต่ปี หกสิบ ผมเองก็ก่อนที่มาอยู่ได้ใดก่อนที่จะเกษียณมาเป็นมาตั้งสมาคมเนี่ย ร่วมก่อตั้งกับท่านวิโรจน์เนี่ย ก็เป็นปลัดอำเภอมาสิบกว่าปีนะเป็นผู้อาวุโสแต่อยู่ชายแดนเขมรผ่านประสบการณ์ทั้งบู๊ทั้งบุญมานะครับในเหตุสถานการณ์การสู้รบความไม่สงบจริงๆในพื้นที่ชายแดนเขมรแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและมีความสำนึกที่มองผมเห็นว่าท่านเป็นผู้นำจริงๆนะครับก็คือท่านกฤษณพัฒน์นะครับนามสกุลอะไรครับท่าน
ปิงสุแสน
ปิง สุแสนใช่ไหมครับท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการหมู่บ้านถือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในวัดวาศาสนาเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียน นะครับในวิถีของคนไทยท่านท่านผู้นี้ก็ เป็นผู้มีการศึกษา มีลักษณะเป็นผู้นำมีจิตใจอาสาแล้วก็ทำให้แนวทางของผมนี่สว่างไสวขึ้นมาในการที่จะให้คำแนะนำ พระคุณเจ้านะท่าน ท่านรักษาการเจ้าวาดนะครับผู้คู่ความอยู่ที่นี่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรขอให้หลวงพี่ได้ตั้งมั่นในนะครับในสมาธิภาวนาแล้วก็พัฒนาพาชาวบ้านพัฒนานะครับ ก็หวังว่าจะได้บุญจากท่านนะที่มาสมาคมมาร่วมครั้งนี้เพื่อที่จะพิทักษ์นะจะหาเจ้าวาดลำบากครับปัจจุบันเนี้ย นะครับแล้วจะหาแบบนี้ก็ลำบากนะครับ ทุกคนมีจุดบกพร่องแต่สามารถที่จะปรับ ปรับปรุงและก็เพิ่มประสิทธิภาพได้โดยอาศัยหลักจิตตภาวนาเรื่องศีลธรรมทางพระศาสนาก็เรื่องในอดีตสมัยเป็นเยาวชนเป็นฆราวาสก็ไปอีกแบบหนึ่งแต่ท่านเข้ามาสู่ผ้าเหลืองแล้วท่านก็มุ่งทางนี้เนี่ยผมดีใจนะครับ เป็นทางการทำให้สังคมไทยดีขึ้นนะครับแทนที่จะเป็นฆราวาสเกเรอยู่ข้างนอกนะครับ ก็วันนี้พูดมาเยอะนะครับก็คงสรุปได้แค่นี้แล้วก็ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับก็คอยดูว่า คดีมันจะไปอย่างไร เราก็ขอพึ่งศาลเป็นที่พึ่งแต่ท่านนี้ยังอยู่ที่ตำรวจสอบถามตำรวจแล้วก็บอกว่าคาดว่าหลังปีใหม่ก็จะต้องรอประวัติพิมพ์มือประวัติ เคยต้องโทษต้องคดีอะไรมาก่อนไหมนะครับตามกระบวนการ นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง ชาวบ้าน ปัวนะครับผมยังไม่ถือโอกาสให้ท่านสอบถามอะไรเพราะว่าคดีมันอยู่ในกระบวนการ นะครับเพียงแต่ให้ท่านสบายใจว่าเรามีบุคลากรที่เป็นทนายความและรู้เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ใช่ทนายธรรมดาเป็นทนายมหาปริญญาเป็นทนายที่จบบัณฑิตทางพุทธศาสตร์ปริญญาโทปริญญาเอกนะครับอยู่ในสมาคมนี้ก็เป็นที่หวังว่าเป็นที่พึ่งได้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาวันนี้และขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับที่ให้สมาคมได้มาร่วมแล้วก็หลวงพี่ด้วยแล้วก็ท่านผู้ทรงด้วยนะครับ ก็จบแล้วก็ขอนิมนต์ท่าน ต่อสักนิดหนึ่ง
ตั้งที่ปรึกษาทางกฎหมาย